เล็งให้แม่นยิงให้โดนเริ่ม
ไป เออไป เฮ้ยสองหนึ่ง เอ้ย สามหนึ่ง สามสอง สี่สอง ห้าสอง โอ้โห
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับโรงเรียนหมอนทองวิทยาจะเอาแชมป์กลับมาให้ได้ครับ
หมอนทองมันหวานแต่หนามมันคมครับไม่ต้องถามหา secret พระทีเด็ดมันอยู่ที่หมอนทองครับ หมอนทองวิทยาเฮ้